สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพองค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มื้อนี้พาพี่น้องมาย่างเลาะตลาดเช้าค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตลาดเช้าค่ะอยู่ตำบลบ้านขามค่ะพี่น้องค่ะ เป็นนัดเป็นตลาดเช้าบ้านขามค่ะพี่น้องค่ะ วันนั้นสิไปเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองในเด้อค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งหมู่ย่ายย่ายเอาหยังมาขายแน่นอนนี่ อุ้ยพุ่นน่ะเต้นดงดงอยู่น้ำฟงจากจากอยู่พี่ ปลานิ่นสดสดค่ะแม่ ปลานิ่นสดสดแม่นบ่แม่นี่ปลาแม่เองบ่โอ้ ปลาอีแม่ปลานิ่นพุ่นน่ะเต้นน้ำฟงดวกดวกอยู่พุ่น โอ้ยพุ่นน่ะยายเราคั่วปลาพร้อมปลาธรรมชาติบ่แม่นี่
จ้า
เราคั่วให้พร้อมเด้นี่
ปลาบึง
พุ่นมันลงตรงบ่แม่
อันปลาน้ำขึ้นน้ำแกงอยากขึ้นจักน้อยรอบึงเฮาเด้อเฮา
โอ้ปลาด่างปลาด่างปลาอวนเพิ่นค่ะแม่นี่แม่นบ่แม่
จ้า
ปลาด่างปลาอวนปลาธรรมชาติบ่แม่
จ้า
นี่หอดปลาตองเด้ค่ะนี่ ยายเพิ่นเอาปลาสดๆปลาคั่วให้พร้อมเลยค่ะ แล้วคั่วให้พร้อมเลย จานเท่าใดล่ะแม่นี่
จานละยี่
จานละยี่สิบบาทค่ะพี่น้องค่ะจานละยี่สิบบาท บรรยากาศตลาดเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ตลาดเช้าบ้านขาม เก็บบรรยากาศตลาดเช้าบ้านขามมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อ้าวบักทั่วแม่ ตัวบักทั่วกำเท่าไหร่จ้ะนี่
สิบบาทจ้าสวยๆจ้า
อุ้ยกำละกำละสิบบาทสวยๆคือแม่ค้าล่ะนี่บักทั่วเลยเบิ่งดู
จ้าแม่ถูกต้องจ้าแม่ค้าก็สวย
เบิ่งเบิ่งว่าเบิ่งแม่ค้าโลดบักทั่วก็สวยแม่ค้าก็สวยค่ะนี่
บ่ใช่แต่นี่เพิ่นได้นี่
สวยตั้งแม่ค้าสวยตั้งบักทั่ว
แม่ค้าก็สวยนะ ออกมากับสิบบาทจ้า
ค่ะ จานละเท่าไหร่ค่ะบักอันนี้ครับ
สิบบาทจ้า
เอาจานหนึ่งจ้า
ทุกอย่างสิบบาท
เอาจานหนึ่งค่ะ
จ้า
เอาจานนี้ก็ได้ค่ะ
ไว้ให้หน่อยจ้า
จ้า
สิบบาทจ้า
พิกัดตลาดตลาดบ้านขามค่ะ นี่สิบบาทเลยบ่แม่เมดเมดนี่สิบบาทเลย
จ้า สิบบาท จ้าทุกร้านสิบบาทจานละสิบบาทจ้า
อุ้ย
บาท
เมดร้านนี้แม่นี่สิบบาททั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะบักบักบักแตงกับเบิ่งดูต้นไว้ใหญ่ๆสิบบาทคือกัน
จ้าสิบบาท
มีแต่แนวสิบบาทต่อกันอยู่นี่
สิบบาทจ้า
<laughs> อันนี้เป็นของกินค่ะพี่น้องบัดนี้ค่ะ เป็นแนวกินสำเร็จ มีแก้วซุปบักหมี่โอ้ซุปบักหมี่ไม่ยังนี่นี่โอ้ซุปบักหมี่
บักมี่จ้าจะได้บักง่าค่ะ
ซุปบักหมี่โอ้ซุปบักหมี่ใส่ในบักง่า หลายอันหลายแนวตัวนี้แม่ อันนี้ซุป
จ้า
อันนี้ แกงเห็ดกับมีตัวนี้แกงเห็ดแกงหน่อไม้มีหมดโอ้แกงหวายบ่แม่
จานละสิบบาท แกงหวายจ้าแกงหวายอ้อมหวาย
โอ้แกงหวายอ้อมหวาย ของอยากของกินหลายอันหลายแนวนี่ปลาทูค่ะพี่น้องค่ะปลาทู กล้วยหวีเท่าใดเนาะกล้วยนี่เนาะ
ราคาอยู่ใส่บูมีเท่าใดกล้วย
โอ้ยกล้วยแม่ ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ข้าวมันไก่ยี่สิบห้าบาทประจัน เป็นตะกินเนี่ยค่ะนี่เป็นตะแซ่บเด้อนี่มึงดูนี่
กำลังทำอยู่ค่ะ
แม่ค้าเพิ่นก็เฮ็ดไปนำขายไปพร้อมแบบ
จ้ายังไม่ตลอด
แม่นอยู่มันจังสดจังใหม่
แซ่บ
บรรยากาศตลาดเช้าค่ะบ้านขามค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พ่อค้าแม่ค้าขาดหลายตัวนี่น้องคือแม่นเขาเจ้าท่านได้มาเหรอ
มาซ้ำนี่ละค่ะ
เจ้ นี่มันส้มปลา ส้มปลาปลาส้มค่ะพี่น้อง อยู่ในอาคารค่ะพี่น้องค่ะอยู่ในอาคาร มื้อนี้แม่ค้าขาดหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ค้าขาดหลายหลาย
ใครนะ
อู้ยผักบุ้งแม่ บุ้งสดสดเลย มะเขือเทศ มะเขือเทศ โอ้ส้มผักส้มผักแป้นเด้นี่เนาะ ถุงเท่าใดจ้า ส้มผักแป้นก็สิบบาทค่ะพี่น้องเงินสิบบาทก็ยังซื้อของอยากของกินได้อยู่คือเก่าอยู่ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมพริกขั่วพริกบ่ขั่วมีหมด
นี่มาตลาดสีบาท ตลาดสีบาทพี่น้อง
ตลาด ตลาดสิบบาทบ่แม่
แมนแมนแมน้
โอ ยอีแม่
เริ่มต้นที่สิบบาท
ตลาดนัดโอ้ตลาดบ้านขาม
ตลาดบ้านจำบ้านขาม
บ้านบ้านบ้านขามบ้านจำเริญบ้านขามเลยเนาะแม่เนาะ
บ้านจำเริญ อันนี้บ้านขามบ้านจำเริญยังมือแรง
อันนี้ตลาด อืมอันนี้ตลาดบ้านขามค่ะพี่น้องอันนี้เพิ่นว่าย้ายแล้วว่าตลาดสิบบาทว่าซั่น
สิบบาทมาโลด
มีแต่แนวสิบบาทหมด
มีแต่แนวสิบบาท
อันนั้นก็แม่นหยังแม่นั่น
อันนี้ต้มปลาจ้า
ต้มปลาก็สิบบาท
อันนี้แกงฟักทองใส่ไก่
อืม
กะสิบบาทได้เจ้าเห็นปนเห็นซุปบักแตงว่าสิบบาทอย่าไปเฮ็ด
ที่ โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องอย่าไปหาเห็ดแมนอยู่คือคืออีแมนแหละเออสิบบาท
ไปหาเฮ็ดเฮ็ดหยังหรอมันซื้อกินโลด นั่นน่ะสิบบาทมันดู
โอ้ยสิบบาท
อิ่มทั้งแซ่บ
ยาย
อันนั้นต้มปลา
ยายเพิ่นว่า ยายเพิ่นว่าตลาดสิบบาทว่าซั่นพี่น้องมีซุแนวสิบบาทเด้นี่
นั่นน่ะ
อันนี้นี่อันนี้สิบบาทคือเพิ่นบ่แม่นี่
มามา
อันนี้สิบบาทบ่ โอ้ของอีแม่นี่สิบก็มียี่สิบก็มีก็บ่หลายโอ้ก็บ่แพง ก็บ่เลื่อนกันหลายสิบก็มียี่สิบก็มีคือกัน
น้ำใหม่อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบ
เออ เด้นี่ก็สิบบาทอันนั้นก็ยี่สิบบาทบ่เลื่อนกันหลายครับพี่น้องใกล้ๆกันนั่นล่ะสิบกับเช้าก็ได้ <laughs> อันนี้มันปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งหมูอันนี้ก็สิแม่นสิบบาทคือเพิ่นว่านั่นล่ะนี่ ก็สิสิบบาท ปิ้งฮ้อนๆอยู่พุ่นค่ะ
จะได้เงินแล้วเขาจะไม่ได้กินของหน่อย
<laughs> เออ ข้าวโพดที่แม่อายทวนๆอยู่พุ่น พุ่นเบิ่งตะบุงแต่มันอายห่วยๆอยู่พุ่นค่ะนี่ ฮ้อนๆเลยอยู่ตัวนี่แม่
จ้าหัวกระต้ม
ข้าวโพดหัวตะต้มมา อายหวนๆอยู่ฮ้อนๆอยู่พุ่นเบิ่งตะหน่วยบักอือแล้วแน่พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น ตะหน่วยบักอือแน่ รู้พุ่น คนก็กำลังออกมาจับจ่ายซื้อของหลายค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศตลาดเช้าบ้านบ้านขามค่ะพี่น้องค่ะตลาดเช้าบ้านขาม อำอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เอาก็เหลือหน่อยแต่บาทนี่เจ้านี่
ขายราคา
<laughs> ใกล้สิหมดแล้วเพิ่นอยากขายค่ะอยากขายมาซื้อเพิ่นแน่ค่ะนี่อยู่บ้านขามเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ขายจังใดค่ะนี่
ขายรถเจ็ดสิบค่ะ
โลเจ็ดสิบบาทอุ้ยพี่น้องทั่วสิปลูกได้เด้นี่
แมนค่ะแมนให้ได้ขึ้นอยู่
<laughs> แม่ค้าว่าบ่ทันได้ขึ้นขึ้นอยู่มาเอาน้ำเพิ่นแน่มาเอาน้ำเพิ่นไปแน่จ้านี่ มาซื้อเพิ่นแน่แมนค่ะ อันนี้นี่อีหยังเนาะบาทเนี่ยเนาะ
ขายไก่จ้า
ไก่
ไก่กับหมูจ้า
ไก่กับโครงหมู
จ้าโครงไก่
โอ้ยโครงไก่โอ้บ่แม่นโครงหมูโครงไก่เนาะโครงไก่สามสิบขาไก่
จ้า ห้าสิบ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยหลายอันหลายแนว
จ้า
ของอยากของกินค่ะของอยากของกินหลายอันหลายแนวตลาดเช้าบ้านขามค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศตลาดเช้า เก็บบรรยากาศตลาดเช้าบ้านขามมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อันนี้สิบบาทคือกันเจ้าบ่แม่นี่
จ้า จ้าสิบบาทจ้า
เออ โอ้ยสมชื่อเขาเจ้าว่าตลาดสิบบาทอีหลีล่ะแม่
ตลาดสิบบาทจ้าสิบบาทจ้า
เออ ยายละว่าตลาดสิบบาทแม่นอีหลีอยู่ตัวนี้มีสุอันสุแนวมีแต่สิบบาทหลาย
จ้า
นี่ผักเม็กเด้นี่เนาะผักเม็ก
จ้าผักเมกบ้านเฮา
ผักเม็กก็สิบบาทบ่แม่
จ้าผักแพรว
ผักเม็กก็สิบบาทคือกันผักเม็กผักแพรวอันนี้แม่นหยังแม่นี่
ต้มหอย
ต้มหอยก็สิบบ่แม่
จ้า
โอ
หอยจูบสิบบาท
้ ต้มหอยก็สิบบาทหน่วยสดบ่มีบ่แม่
บัวจ้า
โอ้ยอยากได้หน่วยสดมัน
ต้มมาพร้อมกินพร้อม
อยากเอาไปออม
<laughs> อันนี้ก็สิบบาทอันนี้ก็สิบบาท
<laughs> พ่อตามวันหน่วยสด เป็นบักแตงกระสอบละสิบบาทยกให้พี่น้องเบิ่งแน่ป้าโตพี่น้องเอ้ยกระสอบละสิบบาทที่แม่ว่านี่
ครึ่งโลครึ่งโลนะนี่
เครื่องโลเครื่องโลแสดงว่าโลละเศร้าแม่เนาะ
อ่า จ้าจ้า
แสดงว่าโลละเศร้าเครื่องโลสิบบาทหนึ่ง อันนี้มะกอกในสอบเท่าใดแม่
อันนี้จานละสิบบาท
โอ้อันอันอันเฮ็ดถุงไว้ซื่อๆ
จ้าพระท่านยายอ้อกจ้า
โอ บ่ทันได้เอาออกนี่
นี่สิบบาท
มะกอกกะสิบบาทครับพี่น้องอืม
ประกอบบ้านเฮ้า
มะกอกมักเมาสิบบาทเบิดเลยตัวนี้เบิดร้านนี่
จ้าจ้าสิบบาทสิบบาท
เบิดโต๊ะนี่สิบบาทครับพี่น้องค่ะ
จานละสิบบาทสิบบาท
หลายอันหลายแนวของอยากของกินค่ะ อันนี้ก็ คือสิเป็นสิบบาทคือกันเนาะแม่นี่เนาะ
จ้าจ้าสิบบาทเท่าไหร่แม่
เออบักเมาบักลิ้นฟ้าสิบบาทค่ะพี่น้องโอ้ยสมเพิ่นว่าตลาดสิบบาทอีหลีตัวนี้มีฮอดบักกอกด้วยค่ะ
สิบบาทบักเมาบักกอก
ยามนี้ต้องตำบักกอกใส่
อ่าบักกอกบักกอก
บักกอกใส่ตำบักฮุ่งเนาะแม่
จ้าจ้าสิบบาทสิบบาท
กอกใส่ตำบักฮุ่ง บักนาว
จานละสิบบาทมีทุกอย่าง
เบิ่งดูค่ะพี่น้องสิบบาท ปิ้งตับไก่บ่แม่นี่
จ้าจับไก่อันละสิบกุ้งกับสิบ
สิบบาทคือกันบ่ ตับไก่ก็สิบบาท
สิบ
โอ้ยอันนี้ก็สิบบาทคือกันเด้ครับพี่น้องโอ้ยเพิ่นเอิ้นว่าตลาดสิบบาทมันสิแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ย ได้กินคือคือตลาดนี่ค่ะ เก็บบรรยากาศตลาดเช้ามาให้เบิ่งค่ะ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งลาบเป็ด
ทุกอย่างจ้า
หลายอันหลายแนวค่ะของอยากของกินมีอย่างแน่นอนนี่
มีลาบเป็ดมีต้มไก่ต้มปลาข้อแกงน้ำไม่ส้ม แกงไส้บัว
แกงสายบัวก็มีค่ะพี่น้องพุ่นไอทวนทวนอยู่พุ่น ฮ้อนฮ้อนเลย ข้าวต้มขนมหลายอันหลายแนว
เนี่ยรอได้ อันไหน ทั้งนี้อันเล็กบาท สาวเดียว
อันนี้อันนี้อันละเศร้าบ่แม่
แม่ จ้ะยี่สิบก็ได้จ้ะ
<laughs> ยายบาทเศร้าหนึ่งยี่สิบก็ได้ครับพี่น้องค่ะ <laughs> พิกัดตลาดบ้านขามตลาดเศร้าบ้านขามครับพี่น้องค่ะ
มาได้ใส่กันนี่
มาตัดพุ่นราคาทางไกลอยู่แม่แต่มาหา
ไก่ซ้ำได้
พุ่นละทางน้ำพองเฮากันละแต่ว่าอยู่สนพุ่น
โอ้ยซ้ำนี่นี่อำเภอเดียวกันนึง
แต่ว่าอยู่สนพุ่น
อำเภอเดียวกั
จ้า
น
อันนี้ต้มเนื้อบ่แม่
แม่จ้า
ถุงเท่าไดจ้า
เครื่องในสามสิบบาท
ฮะ
เครื่องในสามสิบอันนี้ก็ป่นปลา
อันนี้ป่นปลา
นี่ก็อ้อมหวาย
ป่นปลาถุงเท่าไหร่จ้านี่
ยี่สิบบาท
ป่นปลายี่สิบบาทอันนี้เด้นี่ต้มเนื้อนี่
สามสิบ
ต้มเนื้อสามสิบบาทเอาถุงหนึ่งค่ะ
อย่างไว้หลายหลาย วนปากคอนี่ อ่า มาใต้เพชร
ต้มเนื้อ
หลายๆด้วยครับ
อันนี้แม่นแกงหยังกันพ่อเนี่ย
อ้อมหวาย
อันนี้อ้อมหวายติ
กับป่นปลา
อ้อมหวายกับป่นปลาค่ะพี่น้องค่ะ
นี่แกงบักอือ
นี่แม่นอ้อมมะอืออ้อมมะอือแกงมะอือ อุ้ยบักกอกสะออนเด้เนาะ จานละเท่าใดล่ะแม่บักกอกนั่นจานละสิบบาทไปตำใส่บักฮุงค่ะพี่น้อง บักกอกจานละสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่น้อง ของอยากของกินหลายอันหลายแนวอันนี้แม่นหยังนี่แม่นี่ลาบหยังนี่
อันนี้อ๋อนี่กับปูจ้ะอันนี้ซุปเผ็ดเฟียง้
โอ อ๋ออีกับปูถุงเท่าใดแม่
ละสิบบาท
เอาถุงหนึ่ง
เอาสามสิบบาท
เอา เอาถุงหนึ่งค่ะแม่
จ้า เดี๋ยวหนูกลับมาเอาเดี๋ยวเอาไปนี่ จ้า
ตลาดตลาดบ้านนี่นี่เขาเจ้าเอื้อนว่าตลาดสิบบาทว่าซั่นพี่น้อง
เมียน ยี่สิบแนวจังสี่ล่ะแม่
<laughs> ยาย ยายว่าแมนว่าซั่นว่าตลาดสิบบาทค่ะคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะจ๊ะเด้อเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเนี่ยเด้อค่ะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง